วิธีการเปลี่ยน Protective Lens ของปืนเลเซอร์ SUP 2-3 T ตำแหน่งจะอยู่ใกล้กับโฟกัสเลนส์หมุนตัวล็อก2ตัวไปทางทวนเข็มนาฬิกาและทำการดึงตัวบูท Protective Lens ขึ้นมาหลังจากนั้นให้ทำการหมุนตัวล็อก Protective Lens เพื่อนำออกมา และนำโ e เทคทีฟเลนที่เสียแล้วออกมาเราจะใช้ p r โ e เทคทีฟเลน18ค2มิล4,000วัต์ทำการเปลี่ยน p r โ e เทคทีฟเลนระวังอย่าให้นิ้วมือสัมผัสกับเลนโดยตรงสามารถจับบริเวณขอบของเลนได้หลังจากนั้นให้ทำการใส่ตัวล็อกโ e เทคทีฟเลนเข้าที่เดิม เมื่อเปลี่ยน Protective Lens แล้วนำตัว Boost Protective Lens ใส่เข้าไปที่เดิมทำการหมุนตัวล็อกทั้ง2ตัวไปทางตามเข็มนาฬิกา